กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการข่าวสง่าทินิวส์นะครับ
สง่าธิ ครับผม
รายการที่จะนำเสนอข้อมูลข่าวสารของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตราด
ครับ
ที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์นะครับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์สิ้นเดือนแล้วเนาะ
นะครับที่เป็นวันที่หลายๆคนน่าจะรอคอย
ครับผม ครับผมนะฮะจะได้หยุดเสาร์อาทิตย์นะฮะโอเคครับ
นะฮะ ครับผม นะฮะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่รายงานผลการปฏิบัติงานระหว่างวันที่
ก็ ครับ
24 ถึง 28 สิงหาคม 2563 กันนะครับ โดยในช่วงตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะก็มีจำนวนผู้มาติดต่อราชการณสสค.ตราดนะครับจำนวนทั้งสิ้น 28 คนด้วยกันนะครับโดยแบ่งเป็นการยื่นเอกสารจำนวน 18 คน พบเจ้าหน้าที่ขอคำปรึกษาณสำนักงานจำนวน 2 คน ขอคำปรึกษาผ่านทางโทรศัพท์จำนวน 3 คน เข้าพบเจ้าหน้าที่เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงจำนวน 2 คน รับทราบข้อกล่าวหาชี้แจงข้อเท็จจริงจำนวน 1 คน ลูกจ้างถอนคำร้องจำนวน 1 คน และนายจ้างประมงขอเอกสารการรายงานตัวลูกจ้างประมงจำนวน 1 คน
ครับ นี่ก็เป็นสรุป
นะครับรายงานผลการปฏิบัติงานเนาะตลอดสัปดาห์นะครับ
ครับผม ต่อไปเป็นข่าวนะครับผมในสัปดาห์นี้นะครับสสค.ตราดนะครับเข้าร่วมประชุมรับมอบนโยบายด้านแรงงานนะครับ เมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2563 นะครับนายสุพัฒน์กองเงินสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตราดเข้าร่วมประชุมรับมอบนโยบายด้านแรงงานแก่หน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงาน 5 จังหวัดนะครับ ในภาคตะวันออกโดยพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีณศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงานภาคตะวันออกจังหวัดระยองครับ
ต่อไปเป็นข่าวที่2นะครับสสค.ตราดจัดประชุมสำนักงานประจำเดือนสิงหาคม เมื่อวันที่ 26 สิงหาคม 2563 เวลา 9:30 น.สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตราดจัดประชุมสำนักงานครั้งที่ 8/2563 ประจำเดือนสิงหาคม 2563 โดยมีนายสุพัฒน์กองเงินสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตราดเป็นประธานในการประชุมซึ่งในที่ประชุมได้มีการติดตามผลการปฏิบัติการ ตามตัวชี้วัดร่วมของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตราดรอบการประเมินรอบที่ 2/2563 จำนวน 9 ตัวชี้วัดและติดตามผลการปฏิบัติงาน ตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2563 ประจำเดือนสิงหาคม 2563 โดยสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตราดได้กำชับและให้คำแนะนำแนวทางปฏิบัติงานของพนักงานตรวจแรงงาน พนักงานตรวจความปลอดภัย และเจ้าหน้าที่ทุกคนในหน่วยงานให้ปฏิบัติงานด้วยความถูกต้องอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อให้เกิดประสิทธิผลที่ดีแก่หน่วยงาน
แก่หน่วยงานครับผม
ครับ
เป็นข่าวสุดท้ายนะครับผมนะสสค.ตราดนะครับดำเนินการจัดอบรมโครงการส่งเสริมสวัสดิการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงานสูงอายุ
ครับผม
ครับก็คือบางทีแรงงานก็อายุ มีการเลื่อนขึ้นเหมือนกันนะ
นะฮะ
จากเป็นแรงงานหนุ่มๆก่อนเลื่อนไปสู่แรงงานวัยสูงอายุนะครับ
ครับ ครับผม
ก็วันที่ 27 สิงหาคมนะครับ 2563 นายสุพัฒน์กองเงินสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตราดมอบหมายให้นายปรัชญาวันดีพิธีกรชำนาญการและนายพานิชจุติลักษณ์นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการดำเนินการจัดอบรมโครงการส่งเสริมสวัสดิการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงานสูงอายุณศาลาประชาคมชุมชนโคกไผ่ ตำบลวงกระแจอำเภอเมืองตราดจังหวัดตราดมีแรงงานสูงอายุตั้งแต่อายุ 45 ปีขึ้นไป
ครับผม
เข้าร่วมอบรมจำนวน 77 คนครับโดยมีการให้ความรู้เกี่ยวกับสิทธิและหน้าที่สวัสดิการของแรงงานสูงอายุจากการเกษียณอายุการทำงานการดูแลสุขภาพสำหรับแรงงานสูงอายุโดยวิทยากรจากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตราดแล้วก็สำนักงานสาธารณสุข
ครับผม
และปราชญ์ชาวบ้าน
นะฮะก็มีการให้ความรู้นะครับ
ใช่
อย่างมากมายนะแล้วก็มี เรียกว่าเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆให้กับผู้สูงอายุนะครับได้ร่วมกันนะฮะ
ใช่ ครับ ใช่ครับ
เป็น
แล้วก็ดูแลเด็กๆใช่
กิจกรรมภายในชุมชนด้วย
เราก็ดูแลเด็กๆแล้วดูแลคนโตแล้วเราก็ต้องดูแลคนสูงอายุด้วย
ถูกต้องนะฮะ นะฮะและนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับของการสรุปข่าวประจำสัปดาห์ของสง่าทินิวส์นะครับ
สง่าฮินิวครับ
ที่ท่านสามารถรับชมนะครับข่าวสารที่น่าสนใจและความเคลื่อนไหวของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้ทุกสัปดาห์ ครับ
ครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราจากช่องสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตราด
ครับ ครับ
และพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ